Every Day with God Podcast เฝ้าเดี่ยวประจำวัน เพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันพฤหัสบดีที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด ซีรีส์ รักที่โลกไม่รู้จัก วันที่ สี่ ทูลขอความช่วยเหลือ แม้ว่าเราจะได้รับสิทธิพิเศษในการเข้ามาร้องทูล และขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ แต่หลายครั้งที่ผู้เชื่อกลับเลือกที่จะไม่อธิษฐานต่อพระเจ้าถึงสถานการณ์ที่อยู่เบื้องหน้าเรา สาเหตุหนึ่งอาจเป็นเพราะลึกๆแล้ว แม้เราอาจจะป่วย แต่เราไม่ได้อยากจะหายจากอาการป่วยไข้จริงๆ ยังมีความลับบางอย่างที่เราเก็บซ่อนไว้ในใจ ไม่ยอมให้พระเจ้าเป็นผู้ที่ควบคุมชีวิตทั้งหมดของเรา แม้ปากของเราจะบอกว่าเราให้พระเจ้าทั้งหัวใจ แต่บางคำพูดเหล่านั้นก็เป็นคำโกหก เพราะใจของเราเองที่อยากเป็นผู้ควบคุม ไม่ใช่เพียงแค่บางส่วนของชีวิต แต่เป็นทั้งหมดที่เรามีสิทธิ์ควบคุม การร้องขอความช่วยเหลือสำหรับเราหลายคนที่ต่อสู้กับความต้องการที่จะควบคุมเช่นนี้ อาจเป็นเรื่องยาก หลายคนเกิดความกลัวผลลัพธ์ที่จะตามมา ทั้งการอาจถูกปฏิเสธ ถูกเปิดเผย หรือกลัวว่าไม่มีใครที่จะช่วยเราได้ แต่ทำไมเราถึงกังวลเต็มไปด้วยความคิดแง่ลบ แทนที่จะคิดถึงผลลัพธ์ในแง่ดีที่อาจเกิดขึ้น จะดีกว่าไหม หากเราสามารถที่จะร้องขอความช่วยเหลือ และได้รับการยอมรับ ได้พบพระคุณ ให้ตัวตนของเราได้เป็นที่รู้จัก ได้รับความรักอย่างที่เราเป็นเราจริงๆ อีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เราไม่กล้าร้องขอความช่วยเหลือ อาจมาจากความหยิ่ง หลายครั้งที่เราปล่อยให้ความหยิ่งเข้ามาขวางกั้นแทนที่จะยื่นมือออกไป หาความช่วยเหลือจากผู้อื่น เหตุผลก็เพราะ เพราะเรากลัวที่จะถูกคนอื่นมองว่าอ่อนแอ แต่หากลองคิดดูดีๆแล้ว การยอมขอความช่วยเหลือนั้นกลับเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับความอ่อนแอไม่ใช่หรือ ลองใช้เวลาสักครู่ตอบคำถามต่อไปนี้ด้วยกันนะคะ อะไรที่ต้องใช้ความกล้าหาญมากกว่ากัน ระหว่างการพูดออกไปหรือการนิ่งเงียบ อะไรที่ต้องใช้ความกล้าหาญมากกว่ากัน ระหว่างการก้าวออกไปหรือการนิ่งอยู่กับที่ และอะไรใช้กำลังมากกว่ากัน ระหว่างการเปลี่ยนแปลง หรือการอยู่ในที่ที่เราสบาย ในพระธรรมปฐมกาลบทที่สองข้อที่สิบแปด พระยาเวห์พระเจ้าตรัสว่า การที่ชายผู้นี้จะอยู่แต่ลำพังนั้นไม่ดี เราจะสร้างคู่อุปถัมภ์ที่เหมาะสมกับเขาขึ้น พระเจ้าทรงสร้างเราพร้อมกับความต้องการการช่วยเหลือ เมื่อพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ พระเจ้าบอกว่าไม่ดีเลยที่เราจะอยู่ลำพัง ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่สิบสองข้อที่เก้า พระคัมภีร์ยังบอกด้วยว่า การมีพระคุณของเราก็เพียงพอกับเจ้า เพราะว่าความอ่อนแอมีที่ไหน ฤทธานุภาพของเราก็ปรากฏเต็มที่ที่นั่น เพราะฉะนั้นเราจึงสามารถอวดบรรดาความอ่อนแอของเราให้มากขึ้น ด้วยความยินดีอย่างยิ่ง เพื่อว่าฤทธานุภาพของพระคริสต์จะอยู่ในเรา นี่คือความจริงที่อยู่ในหัว ในความรู้ของผู้เชื่อหลายๆคน แต่ในทางปฏิบัติแล้ว มารพยายามป้อนคำโกหกต่างๆ ให้ดังกว่าความจริงเหล่านี้ มันพยายามทำให้เราเชื่อในเสียงของมัน มากกว่าความจริงของพระคัมภีร์ เมื่อเราร้องขอความช่วยเหลือ เราก็จะตระหนักถึงความจริงว่า เราไม่อาจดำเนินชีวิตได้โดยลำพัง เมื่อเรากล้าที่จะอธิษฐานต่อพระเจ้า เมื่อเราเปิดหัวใจที่อ่อนแอของเราออกต่อพระองค์ พระผู้ช่วยของเราอย่างจริงใจ เราก็จะตระหนักว่าวันนี้เราเป็นใคร แต่พระองค์เป็นใคร เราจะรู้ว่าเราควรวางความต้องการ ภาระหนัก และปัญหาต่างๆของเราไว้ที่ไหน ไม่ใช่ในมืออันอ่อนแอของเรา แต่เป็นพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเยซู ในพระธรรมสดุดี บทที่ สามสิบสี่ ข้อที่ สี่ ถึงข้อที่ ห้า ข้าพเจ้าได้แสวงหาพระยาเวห์ และพระองค์ทรงตอบข้าพเจ้า และทรงช่วยกู้ข้าพเจ้าให้พ้นจากความกลัวทั้งสิ้น คนทั้งหลายที่เพ่งดูพระองค์จะเบิกบาน เขาจะไม่อดสู ในพระธรรมสองทิโมธีบทที่หนึ่งข้อที่เจ็ด เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ประทานใจที่ขลาดกลัวแก่เรา แต่ประทานใจที่ประกอบด้วยฤทธานุภาพ ความรัก และการบังคับตนเองแก่เรา สิ่งที่เราต้องใคร่ครวญในวันนี้นะคะ อะไรคือสิ่งที่เรากลัวมากที่สุด ในการยอมปล่อยมือจากการควบคุมชีวิตของเรา สิ่งใดที่เป็นคำโกหกจากมารที่ดังในความคิดของเราในวันนี้ ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ พระเจ้าที่รัก ขอทรงช่วยให้เราสามารถแยกแยะ สิ่งที่เป็นคำโกหกในความคิดของเรา ขอช่วยเราให้สามารถจับจ้องที่ความจริงในพระคำของพระองค์ ขอประทานใจที่กล้าหาญ ให้เราสามารถที่จะเข้ามาร้องทูลต่อพระองค์ด้วยความจริงใจ ไม่มีสิ่งใดที่ขวางกั้น ขอให้เรายอมวางความต้องการที่จะควบคุมสิ่งต่างๆในชีวิตลง มอบหัวใจของเราไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ